สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง easy home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
ค่ะก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาสูตรเด็ดมาฝากนะคะ สาวที่เป็นฝ้าทุกคนนะคะ ไม่ว่าวัย 20 30 40 นะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับนุกเนี่ยฝ้ามาแน่นอน จุดด่างดำบนใบหน้ามาแน่นอน ทั้งเรื่องฮอร์โมน ฝ้ามีหลายแบบนะคะ ฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าเลือดนะคะ ซึ่งฝ้าที่รักษาง่ายที่สุดคือฝ้าแดดนะคะ ฝ้าแดดก็คือเราสามารถที่จะใช้พวกครีมที่มีส่วนบำรุงนะ มีส่วนผสมของ ทั้งอัลฟาบูติน วิตามินซีนะคะ พวกนี้จะช่วยให้เราแบบประมาณว่าขาวฝ้าจางอย่างช้าๆ ฝ้าไม่มีคำว่าหายนะคะ แค่จางลงเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งนะคะ ตัวนุกเองนะคะ นุกซื้อครีมส่วนมาก นุกจะซื้อครีมในเซเว่น เพราะนุกสามารถที่จะอ่านส่วนผสมได้ ซึ่ง บางตัวนะคะ เขาบอกว่าดี เขาบอกว่าเคลมดีนะ แต่สำหรับนุกนะ เดี๋ยวนุกค่อยมาอธิบายว่าตัวไหนมั่งนะ คือ เขาบอกว่าดี ใช้ช่วงแรกๆดี แต่มันจะมีสิวผดนะ สิวผดเนี่ย นุกรู้เลยว่าตัวนั้นน่ะ นุกก็มาอ่าน เอ้ย นุกก็สังเกตว่าอันไหนที่นุกใช้แล้วมีสิวผดเนี่ย ส่วนมากจะมีส่วนผสมของพาราเบนนะคะ พาราเบนคือสารกันเสียนะคะ ซึ่งนุกแพ้ แล้วมันทำให้เป็นสิวผด ผดเล็กๆอะค่ะ ผดไม่มีหัว นุกก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเซเว่นนี่แหละ ทุกอันนี้ อันไหนไม่มีพาราเบน ใช้อันนั้นนะคะ ที่มีวิตามินซี ส่วนมากในเซเว่นเนี่ยจะมีทั้งวิตามินซี ไฮยาลูรอน อัลฟาบูติน แล้วแต่เราเลือกนะคะ ว่าจะใช้ตัวไหน ซึ่งนุกใช้อยู่ตัวนึงเดี๋ยวนุกจะเอามารีวิวให้ดูนะคะ ว่ามันแจ่มมากสำหรับคนที่ไม่อยากให้เป็นสิวผดเล็กผดน้อยขึ้นนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมนุกถึงเลือกใช้ มะเขือเทศสดไม่ใช้มะเขือเทศกล่องนะ
มะเขือเทศกันนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะว่าทำไมถึงเลือกมะเขือเทศสดนะคะ เพราะมะเขือเทศสดเนี่ยนะคะมีวิตามินซีอยู่เต็มเปี่ยมนะคะ ถ้าเป็นมะเขือเทศกล่องเนี่ยวิตามินซีเนี่ยเรารู้อยู่ตลอดว่าวิตามินซีจะโดนทำลายโดยความร้อนนะคะ ถ้าเป็น ผลไม้ที่เป็นกล่องเนี่ยความร้อนก็จะโดนทำลายไป วิตามินซีก็จะน้อยลงนะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่อาจจะเห็นผลช้านะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าเป็นสิวผดนะคะ ใช้ได้ทั้งเป็นฝ้าและสิวผด ซึ่งสิวผดเนี่ยเด็กๆจะเจอเยอะมากๆนะคะ ในช่วงวัยรุ่น แต่การที่จะต้องมาทำเนี่ยคือต้องล้างหน้าให้สะอาด เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในสตูนะคะ ว่าก่อนมาร์กเราต้องเตรียมตัวอย่างไร คนเป็นฝ้านะคะ แนะนำว่าต้องเป็นมะเขือเทศสดเท่านั้นนะคะ เพราะมะเขือเทศสดเนี่ยมีทั้ง AHA นะคะ และวิตามินซีสูง แล้วก็วิตามิน A สูงค่ะ ที่ยังไม่ได้ผ่านการทำเขาเรียกผ่านปฏิกิริยาทำความร้อนนะคะ ถ้าเป็นกล่องเนี่ยเขาก็จะทำความร้อน แต่การทำความร้อนเนี่ยทำให้ไลโคปีนสูงนะคะไลโคปีนสูงทำอย่างดีอย่างไรไลโคปีนถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราใสขึ้นลดฝ้าเหมือนกันนะคะซึ่งนุ้งแนะนำนะคะว่าถ้ากินลดฝ้ากินนะคะกินให้ใช้กล่องกินนะคะก็ให้กินนะคะหลังอาหารนะคะในมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะคะ2กล่องเพื่อทนสีรังสี UV ได้ดีนะคะในไลโคปีนแล้วเราก็ใช้มะเขือเทศนะคะต้องเลือกลูกที่แดงแดงแดงมากๆถ้าเกิดใครมีเครื่องสกัดน้ำผลไม้หรือเครื่องคั้นใช้ได้ค่ะแต่ถ้าไม่มีบ้านๆเลยค่ะง่ายมากค่ะ หั่นนะคะมะเขือเทศ ให้เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะใช้สดเลยก็ได้คือสดนี่คือในที่นี้คือฝานบางๆแล้วก็ไปแปะที่หน้านะคะได้เราไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าบางคนบอกว่าแสบนะคะก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะถ้าแสบหน้านะคะ นึกว่าวิธีนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะได้เลคติกจากนมนะคะเลคติกที่อยู่ในกรดเลคติกนะคะที่อยู่ในโยเกิร์ตนะคะซึ่งหลายๆคนบอกโยเกิร์ตมีเลคติกนะคะซึ่งถ้าเกิดเราจะอ่านข้างกล่อง เขาจะมีส่วนผสมเลคติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในพวกครีมบำรุงต่างๆนะบางคนบอกพูดมากไป ก็จะพยายามอธิบายนะคะว่าที่มาที่ไปทำไมเราต้องใช้ลูกใช้ที่3ลูกนะคะทีนี้เราคั้นเอาเฉพาะน้ำมันนะคะ คือถ้าเกิดคุณมีเขาเรียกอะไรนะ มีที่ปั่นนะคะให้ใช้ที่ปั่นนะคะแต่บางคนเขาไม่มีนะคะก็คือใช้วิธีนี้ง่ายสุดนะคะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะวิตามินซีจะเต็มเปี่ยมนะคะรวมถึงกรด AHA ด้วยนะคะ ตามธรรมชาติสูตรนี้นะคะนุกแนะนำให้คุณทำกันนะคะอาทิตย์ละอย่างน้อยๆนะคะ อาทิตย์ละ3ครั้งนะคะ แต่ไม่ใช่ทำติดต่อกันนะอาจจะทำ1วันเว้น2วันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะว่างแค่ไหนนะให้เลือกลูกที่แดงๆเลยนะ คือ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมะเขือเทศราชินีแบบของนุกนะคะอันนี้นุกไว้กินกับสลัดตอนเช้าแล้วทำยำอะไรอย่างเงี้ยนุกจะชอบลูกเล็กๆนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็ต้องบี้ใช้ช้อนหน่อยนึง ช่วยเขาหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเราก็ คือถ้าเกิดเราอยากให้เห็นผลไวแล้วก็ SA นะคะรวมถึงวิตามินซีครบเราต้องใช้ผลสดเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ยิ่งอายุเยอะๆแบบนู้นนะคะ40นี้คือ น่าจะเริ่มแบบมีฝ้าแล้วนะคะด้วยความที่อายุเยอะแล้วก็ใช้โยเกิร์ตอีก1ช้อนนะคะโยเกิร์ตต้องเป็นรสธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ผสมกันเข้าไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในสตูกันนะคะว่าเราจะไปมาร์กหน้ากันยังไงนะคะ ให้ข้นนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเข้าไปมาร์กหน้า
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการ cleansing หน้านะซึ่งนุกจะแนะนำเลยนะคะว่า cleansing หน้านุกจะใช้น้ำมันมะกอกจำปาทองนะคะซึ่งนวดหน้าค่ะ เอาผมขึ้นก่อนเนาะ มัน cleansing ได้ล้ำลึกมากเลยนะไม่ใช่ว่าเราสักแต่ล้างหน้านะคะบางทีนะคะฝุ่นอะไรเงี้ยมันไม่หมดนะเราก็ต้อง cleansing หน้าออกนะคะให้แบบยิ่งเราแต่งหน้าอีกนะคะหรือว่าตอนนี้สภาพมันไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนตอนที่เราเด็กๆอะนะ ฝุ่นละอองอะไรพวกนี้เราก็ใช้เนี่ยค่ะน้ำมันมะกอกนะคะและใช้นิ้วนางค่ะ นวดค่ะยิ่งใต้ตาเราต้องใช้นิ้วนางนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะเกิดริ้วรอยนะคะสาวๆ นวดนะคะนวดนะคะ ใต้ตาเราก็ใช้นิ้วนางนะ นวด ยกหน่อยนึง นวดยกหน่อยนึง เอาละค่ะทีนี้เราจะเริ่ม cleansing หน้ากันนะคะโดยใช้สำลีนะคะที่สำหรับเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะ ดูได้นะคะเห็นปะมันออกมาเยอะมากเลยนะ เช็ดปมมือหน่อยนะคะสาวๆออกหมดเลยนะ นี่คือรองพื้น
ฮัลโหลครับ นะครับ
กว่าสำลีจะใสนะคะ ค่ะ นวดเสร็จนะคะมันก็จะมานี้มันก็แบบเนี่ยค่ะเป็น cleansing remove สำหรับสาวหน้าแห้งนี่ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวนุกขอไปล้างหน้าก่อนนะคะแล้วเราไปมามาร์กหน้ากัน ค่ะทีนี้หลังจากเราล้างหน้าเรียบร้อยนะเราก็ใช้มาร์กหน้าที่เราทำกันนะคะ ทาค่ะให้ทั่วเลยนะคะ จะได้กลิ่นมะเขือเทศขึ้นมาเลยอะ เว้นนะคะรอบดวงตาค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะหาอะไรมามาร์กตาได้นะ ซึ่งสูตรมาร์กตานุกเคยให้ไว้แล้วนะคะสำหรับลดนะคะ รอยคล้ำใต้ดวงตานะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะทิ้งอย่างนี้หน้าไว้นะคะ ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ นุกนะคะไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ เราทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ และเราไปล้างหน้าออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ และตามด้วยน้ำเย็นจัดเพื่อปิดรูขุมขนให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ด้วยที่ความที่เราอายุประมาณนี้แล้ว 40 นุกแนะนำนะ นุกเป็นคนที่พอล้างหน้าเสร็จก่อนที่จะออก แล้วเป็นคนผิวแห้ง ผิวแห้งต้องใช้วิธีนี้เลยค่ะ ก็คือนุกก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะ บางคนบอกว่าน้ำมันมะกอกตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับ น้ำมันมะกอกที่อยู่ในห้าง อันนั้นยอมรับว่าดีกว่า อันนั้นมันสกัดเย็นนะคะ ก็เราจะใช้น้ำมันมะกอกหรือ grapeseed oil หรืออะไรก็ได้นะคะ ลงก่อนค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนผิวแห้งนะคะ พออายุเยอะผิวเราก็จะแห้งนะคะ ก็ลงนะคะ ลงน้ำมันนะคะ ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ลงเสร็จนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยครีมบำรุงค่ะ ที่นุกทำเองนะคะ นุกก็ลงไปนะคะ ทาไปแล้วก็วนทาทาทาไปเลยนะคะ ก็ ไปนอน ก็ทาด้วยครีมบำรุงที่นุกทำเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีสูตรอยู่นะคะทำไม่ยาก ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่เข้าใจรายละเอียดไม่ชัดเจน เดี๋ยวนุกจะมาสอนทำใหม่ให้รายละเอียดชัดเจน เพราะพระเจ้าแบบ ชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็จากลาไปด้วยสูตรมาร์กหน้าสำหรับคนเป็นฝ้าที่ทำง่าย อุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงและวิตามิน A ที่สูงและมีสารต้านอนุมูลอิสระเต็มเปี่ยมนะคะ ซึ่งเราทำเองง่ายๆอยู่ที่บ้าน หวังว่าเรื่องฝ้าคงห่างไกลจากสาวๆวัยเรากันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ทานน้ำมะเขือเทศควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่างน้อยๆวันละ1กล่องนะคะ เพื่อเพิ่มไลโคปีนนะคะ เพื่อให้ฝ้าเราจางลงนะคะ แต่ฝ้าเนี่ยไม่มีวันหายนะ แค่จางลงนะคะ แล้วก็ดูไม่เห็นชัดเจนนะคะ ซึ่งอย่าลืมที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณออกแดดทุกครั้ง อย่าลืมพกครีมกันแดดนะคะ รับรองฝ้าไม่มาหาคลิปนี้นุกจากลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยค่ะ ถ้าคิดว่าใช่สูตรเด็ดๆตรงนี้ กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะสาวๆ คุยบาไอแซ่บหลอน